สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้วัดจัง แชลแนลพาทุกท่านมาตกปลา ที่ทริปน้าแบงค์ครับแถวบางเพียงครับ ใกล้ถึงคลองด่านสมุทรปราการนะครับผม วันนี้ค่าคันห้าร้อยบาทลงได้สองคันนะครับ เป็นทริปซ้ำน้ำสามนะครับทริปซ้ำน้ำสามนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เริ่มตกแล้วนะครับผม วันนี้ใช้เหยื่อหอมเหยื่อหอมตกนะครับผมเตรียมไปสองอย่างครับทั้งเหยื่อหอมแล้วก็ให้เกรด ตอนเช้าใช้เหยื่อหอมก่อนนะครับผม เพราะว่าสืบถามนานาที่เคยมาก็ จะใช้เหยื่อหอมตกกันนะครับ ก็มีเหยื่อสดก็มีเป็นกุ้งชิ้นแล้วก็ไส้เดือนครับเตรียมไปทั้งสองอย่างนะครับผม วันนี้ใช้ไส้เดือนด้วยกุ้งด้วยนะครับวิธีเกี่ยวไส้เดือนก็เลือกตัวที่ประมาณสัก สามนิ้วสี่นิ้วนะครับผมสับจากเลยท่อนหัวมันจะเป็นป้องครับเป็นป้องขาวๆนะครับผม ก็เลยมาสัก หน่อยนะครับผมแล้วก็สับสับเกี่ยว เหลือห่างไว้สักนิ้วหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับ วันนี้ตกเป็น สองชิ่งยก สองคันนะครับสองชิ่งยกสองคัน เนื่องจากว่าสืบถามน้ำน้าที่เคยมาตกนะครับชิงหลิวไม่ค่อยได้ตัวครับ มีลูกเกิดหรือว่ากุ้งกวนครับแล้วก็ไม่ปลาไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นนะครับ ช่วงเช้าได้ปลาห่างนะครับเนื่องจากว่ากุ้งกวนมากครับวันนี้ออกหมายกับน้าเอกพัทลุงนะครับผม ช่วงเช้ากุ้งกวนมากเลยครับได้ปลากันห่างๆตัวนะครับผม ตีลงไปนี่คือสายยืดออกยืดออกเลยนะครับ มันไม่เหมือนอาการปลากินครับสายมัน ยืดออกไปแบบไม่ใช่ปลา มันไม่ใช่ปลาถ้ากินนี่มันอยากกระตุกกระตุกตก ก็ผัดกันได้กับน้าเอกนะครับผม
ตึงดึดตึงดึด ตึงดึดตึงดึด
ตีกันสองคนละสองคันครับ ผัดกันได้ครับ
เฮ้ยให้ผมเถอะ
ปลาก็มีตั้งแต่ ไซส์เล็กถึงไซส์โตนะครับผม
ฝนด้วย สวยงามมาก
บันเทิง คันอ่อน เมื่อเช้าทำคันหักไปคันหนึ่งนะครับผม ก็ปลาเริ่มเข้าตอนบ่าย ตอนนี้ก็บ่ายกว่าบ่ายน่าจะบ่ายสามแล้วผมบ่ายสามแล้ว ตอนเช้าจั่วกุ้งยับเลยครับ นานาหลายคนก็หนีไปหยอดโหลบ้างนะครับบางคนก็ถอดใจครับ เก็บของกลับก่อนนะครับ บ่ายมาปลากินไส้เดือนครับผม เกี่ยวกุ้งไม่ค่อยได้ตัวครับ เกี่ยวไส้เดือนได้ตัวดีครับผม ก็ได้กันต่อเนื่องนะครับได้ปลากันช่วงบ่ายครับ ตอนเช้าได้กันไม่เท่าไหร่นะครับผม มันได้ปลากันช่วงบ่าย ตอนนี้ก็คันสำรองนะครับผมคันอ่อนนะครับ ช่วงเช้าทำคันหักไปอันนึงครับผม ปลาก็สลับกันเล็กใหญ่ครับ สายเมนก็จะเป็นสิบสองปอนด์ครับเบ็ด เบ็ดเบอร์สามครับประมาณจินุเบอร์สามนะครับผม ประมาณบ่ายสามก็ปลาเข้ารัวๆเลยครับผม ก็กินไส้เดือนครับเกี่ยวไส้เดือนกัน มีอาการตลอด
มาตรงนี้เขามา ใช่เหรอ แต่ลงคอเลยเหรอ
เออ สวยงามครับ ปลากินไส้เดือนครับ มาดูวิธีเกี่ยวไส้เดือนครับเลือกขนาดตัวมันสามนิ้วสี่นิ้วนะครับผม เกี่ยวเลยจากหัวมันสักนิ้วนะครับผมแล้วก็สับ สับระยะสั้นๆนะครับระยะสั้นๆสับไปเรื่อยๆครับแล้วก็ เหลือห่างไว้สักหนึ่งนิ้วนะครับผม ถ้าเป็นตัวเล็กก็ซ้อนสองไปก็ได้ครับซ้อนสองซ้อนสามนะครับผมถ้าตัวสักสามนิ้วสี่นิ้วก็จะหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่รุ่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ เด็ดออกสักครึ่งหนึ่งก็ได้ครับเด็ดออกสักครึ่งหนึ่งครับถ้าเราใส่ทั้งตัวนะครับผม ตกปลานิลมันกินช้าครับตัวใหญ่ครับ แช่ไปนานมากครับบางทีก็ไม่กินเลยนะครับผม บ่ายมาเหยื่อหอมหมดนะครับก็เอาไฮเกรดมาตกนะครับผมก็เข้าดีอยู่นะครับเข้าดีครับ เพราะว่าปลามันเข้าฝูงแล้วนะครับผม จะโยนอะไรไปมันก็กินนะครับ ปลามันรวมฝูงแล้วครับเพราะว่าเราอ่อยไว้ตั้งแต่เช้าแล้วครับ อืมผมไม่กวนเอกละ
ไส้เหรอ ไส้วะ
ขนาดหมอปลายังกินนะ
เกลียดจังเลย รู้จักกันหนี
ได้แล้วครับไซส์สวยครับตัวนี้ เจอเดือนวัดจังครับ โอ้ โอ้ โหปวดแขนวะ ปวดแขนวะ ปวดแขนนะ ได้แล้วครับอ้วนๆเลยไส้เดือนครับ
ว้าแน่นอนวะ ป้ากินเย็นนะ เออ ฮะ เออ ไม่จะนั่งนี่แหละ เรากินตอนเย็นปะ
โอ้ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
ไม่น้อยหน้านะห้าวขาเนี่ย
โอ้โหอย่าดิ้นดิ ดิ้นแรงจังปลาตัวใหญ่เนี่ย
เออ อ๋อได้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 
โอ้โห ปวดแขนนะ ได้อีกแล้วครับสวยๆครับ
เอาอีกแล้วโอ้ย ไปแล้ว เอา เย็นน่ะเอาไปเลย หมุนไปเลย ปล่อยมันยกอยู่นี่แหละต้องแบบต้องสองมือ ไม่เข้า
สวยงามครับเชิญเชิญวัดจังครับ
โอ้ยแล้วโอ้ ตายตายตาย
เชิญเดือนหมันจังครับ โอ้โหปอโบอีกแล้วโอ้ย เบ็ดไม่คมแล้วว่ะ เอ้า ปลานี่วะ ฝันไปไกลโอ้ นี่ โอ้ โอ้โห ขาดนี่วะ ผลงานน้าเอกนะผม
วัดจัง
น้าเอกนะครับมา ด้วยกันนะครับ มือโปรจากบางบอนครับผมโอ้โหครับผม พอได้ครับพอได้ พอหลอดค่าคันครับพอได้ต้ม สวยงามครับผม ปลาคัดไซส์นะครับผมก็พอรอดค่าคันกันนะครับปลากินช่วงบ่ายนะครับผมมาดูผลงานวันนี้นะครับทริปน้าแบงค์นะครับผมเก็บตกน้ำสาม ค่าคันสี่ร้อยห้าสิบบาทครับช่วงเช้าปลาไม่ค่อยกินครับบันเทิงเนี่ยกุ้งครับ มาได้ปลาช่วงบ่ายนะครับผม ไม่รู้รอดหรือเปล่าครับวันนี้ ก็พอได้อยู่ครับผม น่าจะรอดค่าคันอยู่นะครับ นี่นะครับผม มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ค่าเข้ากันไปนะครับ ชื่นชอบการตกปลาฝากกดติดตามด้วยนะครับผมครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับชื่นชอบการตกปลาก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ